สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเข้าเขื่อนนะครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขื่อนนะครับ มี ท่านผู้ชมเรียกร้องกันมามากมายมากมายครับผมก็เลยพาไป เที่ยวเขื่อนเลยวันนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นป้ายเขื่อนอุบลรัตน์นะครับผม ครับวันนี้เรามา เส้นมิตรภาพนะครับ มาจากขอนแก่นถนนมิตรภาพนะครับ ออกจากขอนแก่น 25 กิโลนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ตรงไฟแดง ครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ที่เขื่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังจะถึงเขื่อนนะครับ ทางเข้าเขื่อนแล้วนะครับผม ถึงใกล้ถึงตลาดเขื่อนแล้วนะครับ เราวิ่งมาจากถนนมิตรภาพ 25 กิโลนะครับ ก่อนจะเข้าเขื่อนนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับมืดครึ้มเชียว ครับ วันนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นบ้านพระบาทนะครับ ไปทางบางแสนสองนะครับ อันนี้เราก็พอเราเข้ามาถึงเขื่อนนะครับ ถึงธนาคารกรุงศรีนะครับ ด้านขวามือ ขอโทษครับ ถึงห้างกรุงไทยนะครับ ด้านขวามือ ครับ พอเราขับไปเรื่อยนะครับ จะอยู่ด้านขวามือนะครับ ติดกับ เงินติดล้อนะครับ เงินติดล้อครับผม ถึงสามแยกตรงนี้ก็เปิดไฟเลี้ยวขวาได้เลยนะครับ ครับ ต้องระวังรถหน่อยนะครับ อาจจะเยอะนิดนึง ครับ ครับ
พี่วิ่งจอดไหน
ถึงแล้วครับผมครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออรวรรณนะครับ ตรงข้ามเขื่อนอุบลรัตน์ ตลาดเทศบาลนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป หาอะไรอร่อยๆทานนะครับ ตรงข้ามจะเป็น ตลาด เทศบาลนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ มีของกินมากมายนะครับ เรามาเขื่อนแล้วก็แวะเข้าไปทานได้เลยนะครับ ที่เขื่อน อันนี้จะเป็นถนนเข้าเขื่อนนะครับ ถนนเข้าเขื่อน ข้างใน ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เจ๊สวัสดีครับเฮียโอ้โหวันนี้เจ้าของร้านนะครับ โอ้วันนี้เรา มาช็อป เที่ยวกินเตี๋ยวนะครับเขื่อนอุบลรัตน์ โอ้โห <laughs> น่าทานเชียว <laughs> ผมขอพิเศษนะครับจัมโบ้
ได้ครับได้
เส้นใหญ่ <laughs> เส้นใหญ่ครับโอ้โหโอ้โหที่ร้านนี้มีโอ้โหเครื่อง ครับอุปกรณ์นี่สะอาดมากเลยนะครับ สะอาดเชียวครับ
ไม่กลัวเขาจะด่า
โอ้สะอาดนะครับผม โอ้ครับ
ไม่ใช่ละ
เชิญเลยนะครับ
จะมี
<laughs> ครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไป
มีเท้าผมเอา
สำรวจนะครับไปสำรวจ ครับ มี ครับ โอ้ข้างหลังนี่สะอาดนะครับผมสะอาดมากมี ที่ ล้างมือนะครับผมมีสบู่ นะครับมี ครับมีห้องน้ำนะครับผมสะอาดมากนะครับ ห้องน้ำสุภาพสตรีแล้วก็ห้องน้ำสุภาพบุรุษ นะครับข้างหลังบ้านนี่ บรรยากาศเชียวครับ สะอาดมากเลยครับเย็นนะครับเย็นสบายดีครับผมไม่ร้อนด้วยนะครับ สบายสบายครับ
เมื่อกี้ลูกค้ามันไปแล้วสิ มันมาสั่งก๋วยเตี๋ยวมันไป
โอ้ตลาดสดใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่ครับพี่ครับ ครับ ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับ ฝากมาทานได้นะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออรวรรณนะครับตรงข้ามกับ คือตลาดเขื่อนเทศบาล ครับ